เปิดเปิดเปิดนะนะ คือในความเป็นจริงของอ้ายอ่ะมันบ่แม่นโตเพิ่นแหม เรื่องราวอ้ายเกิดกับ คนสองคนแหม แต่คนที่สามที่หนึ่งที่สองที่คนอื่นเขาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตอ้ายแหม
เล็ก
แล้วอ้ายสิไป แล้วอ้ายสิไปอธิบายเพื่ออีหยังในเมื่อคนที่ออกมา ว่าอ้ายด่าอ้ายนู่นนี่นั่นอ้ายบ่แม่นโต บ่แม่น คู่กรณีอ้ายแหม อืม
มาแล้ว
แม่นบ่เจ้าของ นั่นล่ะในมุมในมุมของอ้าย มาแล้วก็แคนเซิลติล่ะเบย ไปกลับบ้านกลับซอง
ได้เวลารถเอ
เออมื้ออื่นอั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จ้า
เลขาเพิ่นไปหานี่อุ๊ยเว้าบ่ได้ออกสื่อ เลขามันกลับไปหาหลับหานอน
ไป อืมหาแต่ก่อน
อืม อืม
ไปแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้า
ขึ้นนอนเลยค่ะ
แม่กลับบ้านดีๆปะ
จ้าขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่อินอาบน้ำ
ไปเลยไปนอนเลยจ้า
อืม มื้ออื่นตัดผมเอาผมทรงอะไรดีแฟนคลับผมยาวมาก คือพี่ดิวอยากตัดทรงเหมือนชาอึนอูอ่ะแบบเกาหลีอ่ะอืม อืม ตอนนี้ถ้าพี่ดิวมาไอคอนอีกไหม ไอคอนสยามเหรอ ไปไป ไปบ่อยแบม ไปบ่อยไปบ่อยไปบ่อย เพิ่งกลับมาจากข้างนอกครับไลฟ์สดเสร็จเมื่อกี้ก็ ไลฟ์สดเสร็จก็เลยแบบ อ่ามาเดี๋ยวส่งเลขา ส่งเลขามื้ออื่นเพิ่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าอืม วันนี้พี่ดิวดูคลิปลงเอาเงินไปจากขอบคุณครับขอบคุณครับเชื่อไหมว่ามีความสุขมากมีความสุขมีความสุขมากๆอืม อ้าว ทรงนี้แหละอ้ำ แต่ดีเสื้อดิดาวเพลิงด้วยพี่จะถ้าธรรมชาติแค่ด้านบนเงี้ย อ่าอุ้ยขอบคุณครับเด็กๆติดตามพี่ดิว มีใครอายุแบบยี่สิบ ยี่สิบไม่เกินสามสิบไหม เด็กๆอ่ะเด็กๆเด็กๆ Gen Z มาติดตามพี่ไหม อายุยี่สิบอายุเท่าไหร่กันยี่สิบไม่เกินสามสิบมีไหม อ่ะยี่แปดยี่สิบเก้าน้องบอลโอเค เอ่อ ไอคอนสยามพี่ก็ไปแต่บางทีพี่ก็ไม่ได้ช้อปปิ้งไปเดินเอาบรรยากาศผมสิบแปดยี่แปดยี่สิบเก้าโอเคสามสามเท่าพี่ดิวเลยฟรีดอมอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามอายุสิบแปดติดตามมาขอบคุณครับ อ่าอายุสามสิบยี่สิบสามอ่าอืม คือหลังๆอ่ะพี่ก็เดินห้างนะทุกคนแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเพราะอะไรรู้ปะเพราะพี่รู้สึกว่า อ่า ช้อปปิ้งมันก็แค่ระบายระบายอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเลือกไปกินข้าวในวาระโอกาสพิเศษแต่ถ้าเห็นพี่ไปเดินห้างบ่อยๆก็คือพี่ไปเดินเล่นไปเดินเล่นเฉยๆ อืม ไปเดินห้างถ้าเป็นเมื่อก่อนเสียตังค์เยอะนะแต่แต่ปัจจุบันพี่ดูไปเดินห้างเชื่อไหม บางทีก็หมดพันสองพันกินค่าข้าวอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเพราะว่าไปเดินเอา feel มีใครเป็นไหมเพราะว่าเออเราเราก็เราก็แบบ อ่า ทั้งแบบว่าเติบโตมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปเดินเอา feel มีใครเป็นไหมอยากไปเดินห้างแค่ไม่อยากซื้อไม่ได้อยากซื้ออะไรอะแต่อยากไปเดินเฉยๆเพราะมันเย็น เป็นปะ ใช่ ใช่พี่ดิวก็จะเป็นเป็น feel แบบนั้น ขอบคุณมากครับ ตอนเนี้ยคนมองว่า พี่อ่ะเป็นคนขี้โกงใช่ไหม คิดอีกมุมหนึ่งนะถ้าพี่ขี้โกงพี่จะช่วยเหลือใครหลายๆคนเป็นหมื่นๆคลิปเลยอ่ะเยอะมาก อันนี้ไม่รวม กับที่แบบว่าต่างๆเอาง่ายๆว่าใครจะตัดสินพี่ยังไงก็ตามตั้งแต่ดราม่าหรืออะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วพี่ดิวก็ยังเป็นพี่ดิว คนนี้อยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม แมน มาไล่สดเพราะเป็นอย่างดอกแฟนคลับนอนดึก นอนดึก อืมเจ็ดร้อยคน ใช่นอนดึกอืม อืม แมนพี่น้องนอนดึก มีใครมีใครเป็นเหมือนพี่ไหมก่อนนอนต้องกินน้ำอุ่นกินน้ำอุ่น อืมไปถ่ายคลิปแจกเงินเพื่อที่จะ ให้ครีมขาย ขอบคุณมากครับ ไปแจกคลิปแจกเงินเพื่อที่จะให้ครีมขายดี เอ้า เขาเขาว่าพี่ดิวอันนี้คืออิจฉาแล้วไปถ่ายคลิปแจกเงินเพื่อที่จะให้ขายครีมดี เอฟ ซี ฟังพี่ดิวนะการทำความดีด้วยจากใจ น่ารักน่ารัก เขาเหตุความดี เขาไปเขาอิจฉาพี่ดิวได้นี่ ยุคเดี๋ยวนี้เขาอิจฉาได้นี่อืม เขาอิจฉาแต่ว่าไอ้ายกับอิจฉาเขาดอกให้เขาว่าไอ้ายโลดแต่อย่าลามปามมาถึงลูกไอ้ายกับเพราะ อืมอย่าลามลามปามมาถึงลูกไอ้ายอย่าลามปามมาถึง มาถึงคนที่บ่เกี่ยวของอืมด่าด่าพี่ดิวละด่าไปเลยสามปีให้ด่า <laughs> ให้ด่าครับอืม เอฟ ซี พี่ดิวขอบคุณครับ อืม สิไปอาบน้ำอยู่จากเขา นั่งว่าวก่อนก่อนวันนี้เอาตรงๆดู Miss Universe แล้วเรารู้สึกว่า เอาตรงๆนะวันนี้วีนาสวยนะ สวย คือ ดู Miss Universe มาเยอะแบบรู้สึกเออวันนี้นะ วันนี้รอบ prelim ชุดราตรีวีนาสวย อืมวีนาสวยสวย จะตามเนื้องานนะ แพรวชุดว่ายน้ำเลิศ จริงไหมจริงเหมือนพี่ดิวพูดปะ แพรวอ่ะ ชุดว่ายน้ำเดิน อือหือร่างทองแบบ เลิศสวยเลิศ แต่วีนาชุดราตรี ฉ่ำสวย คือองค์ลงอ่ะ อืม แบบองค์ลงอ่ะ อืม เบิ่งนางงามคือการพี่ดิวก็ชอบมักเบิ่งนางงาม อืม เบิ่งนางงาม อืม แมน กะเว้าได้ประมาณนี้แหละเฮามันคนแบบ คนดังบ่คนดังบ่ เอฟ ซี การเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะมันยากอย่างหนึ่งคือ เวลาเราโดนกระแสสังคมหรือเราโดนอะไรที่ เกี่ยวกับข่าวที่มันไม่ดีกับตัวเราเนาะ หนูรู้ไหมการจัดการของพี่คืออะไร ไปกินขนม ไปเดินห้าง <laughs> ไป ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องดูมือถือเยอะอ่ะ อืม ก็จะแบบทำให้ happy อย่างเงี้ยได้คุยกับแฟนคลับ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆอ่ะคนด่า คนด่าก็น้อยกว่าคนชม พี่ก็คิดอย่างนี้นะ ไอ้ก็คิดจังสิ คนด่ากันหน่อยก่อนคนชม คน คนฮักก็มีคนซังก็มีเหรียญยังมีสองด้าน พระพุทธเจ้ายังบ่หนีพ้นคำนินทาไอ้ก็คิดไอ้ก็คิดจังซั่น อย่างน้อยๆไอ้ก็แบบ เออ happy กับสิ่งที่ที่ ที่เป็นอยู่ แต่ว่าไอ้ขายของสามมือ เมื่อยเมื่อยแต่ว่าก็ลุย อืม พี่ดิวอ่ะตั้งกฎกติกาก็คือว่าต่อจากนี้พี่จะทำงานห้าวัน แล้วเสาร์อาทิตย์แบบไอซียูอืมไอซีหาไปเที่ยวไปอย่าง พี่ดิวโตจริงเป็นกันเองหลาย ส่วนมากจะเจอเวทีหมอลำหมอลำว่าเปิดวงซื้อว่าซันไอไป ว่าซันไอไปอย่างฮูบอ คันหมอลำเปิดวงเด้ออือไอไปเต้นแล้ว อืมคันหมอลำเปิดวงไอไป ม่วนแล้ว หมอลำว่าท่านได้เปิดวง ผู้ใดมักเบิ่งหมอลำกดหนึ่ง ผู้ใดมักเบิ่งหมอลำกดหนึ่ง พี่ดิวมักเบิ่งหมอลำแฮงอีหลี อยู่ในสายเลือดเลย อืม เออ อืม แต่ขนาดคนซังอ้ายมันยังบ่เขายังบ่เคยใส่ครีมอ้าย ครีมมันขายดีเพราะว่าคุณภาพมันดี มันเลยขายได้ คันครีมมันบ่ดี คนก็คือสิบ่มาซื้อนำเฮาจั่งซี้แหมแฟนคลับ อืม แต่ว่าใครผู้ใดตามตามมาจากคลิปอ่า ไฟแดง ใครตามมาจากคลิปไฟแดง ทุกคนเชื่อไหมคลิปไฟแดงอะสำหรับพี่ดิวนะ พี่ดิวกับบ่ได้ให้เงินหลายเดแต่คนเห็น react น้ำใจพี่หรือเปล่า ไม่รู้นะ คลิปไฟแดงพี่ให้คนละสองร้อยเองนะสองร้อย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 สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาท แต่ว่า react ของอ้ายอ้ายคิดว่าบ่ฮู้อะอ้ายเว้ากับเลขาว่าอ้ายบ่แม่นคนชั่วอ้ายเป็นคนมักเฮ็ดบุญน่ะ จั่งใดจั่งซั้นแม่นอ้ายมาไลฟ์สดแม่นอ้ายเว้าอีสานแฮ่งสิเข้าถึงง่ายอ้ายเป็นคนแบบสบายสบายแหมแฟนคลับ แต่ว่าคนที่มาโจมตีอ้าย คนที่มาด่าอ้าย คนที่บอกว่าอ้ายจั่งซั้นอ้ายเนรคุณอ้ายเป็นคนชั่วอ้ายไปหลอกไปโกงไปหยังเขาสำหรับอ้ายอ้ายมองว่าคันเว้ากับเราดีดีเฮาก็สิฟังเนาะอันนี้คือจั่งอั่นคือจั่งแบบ คือจั่งหมา โอเคหมามันยังน่ารักกว่า คือจั่ง คือจั่งคนเป็นอิหยังนี่ล่ะ <laughs> คือจั่งคนบ่ได้ฉีดยาบาดทะยักแหมแฟนคลับ เออ อ้ายนี่เป็นคนใจดีเดะแฟนคลับ เออ เจ้าของงงบ่ อืม สิไปด่าพี่ดิวอยู่พื้นที่อื่นน่ะด่าได้แต่อย่าอย่ามาด่าพื้นที่อ้าย อืม พื้นที่อ้ายก็หวงแหนไว้ให้อ้ายแหน่ยามอ้ายยามอ้ายสูนอ้ายก็บ่คือคนคือกันเดะยามอ้ายสูนอ้ายก็อ้ายก็บ่แม่นคนจั่งซี้เดะเออ <laughs> เออ ขนาดคนตายนางนางยังเอามาโหน เห็นบ่คนดีที่ไหนเขาเว้า เขาเปรียบเปย บอลฟังอ้ายเด้อบอลฟังพี่ดิวนะ คนดีที่ไหนเขาไปเปรียบเปย คนเขาตายไปแล้วยังเอาคำพูด ยังเอาชื่อเขามาเอ่ย ตั้งแต่เกิดเรื่อง คนดังอ้ายก็ฮู้จัก คนในวงการรู้จักหมด ทักมาให้กำลังใจพี่ดิวสู้พี่ดิวกำลังใจนู่นนี่นั่น อ้ายยังบ่เว้าถึงคนในวงการบ่อยากให้ไผแปดเปื้อนบ่อยากให้ไผมารับรู้ คนดีๆที่ไหนโหนไปทั่วไปทีป อืม แล้วแล้วแล้วเขาสาปแช่งพี่ดิวเด้ว่าสักมื้อหนึ่งมันสิโดนกรรม มันสิเป็นเวรเป็นกรรมเป็นนู่นเป็นนี่ ตอนเนี้ยอยู่เดี๋ยวเนี้ยไผมีเวรมีกรรมอยู่ตอนนี้ อ้ายถามแฟนคลับอยู่เดี๋ยวนี้ไผมีเวรมีกรรม อยู่เดี๋ยวนี้ เออ อ้ายก็คือจั่งอ่ะ อย่างน้อยๆก็มีหม้องนอน มีเรือนซานอยู่ อย่างน้อยๆก็มีประเทศให้อยู่ก็ยังเป็นคนไทยก็ยังอยู่ประเทศไทย ก็ยังเฮ็ด เฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยังก็เฮ็ดการเฮ็ดงานปกติแหม นั่นแหละ อืม คนซังเราเด้ออ้ายสิบอกให้เด้อ มันสิเว้าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เข้าข้างชีวิตโตมัน มันสิบ่ฮักเราดอก มันสิบ่ได้มา เปรียบเปยหรือนู่นนี่นั่นหรอกบ่ มันสิด่าเราเหยียบเราเหยียบอย่างเดียว ให้โตจำไว้ มื้อใดที่โตจน มื้อใดที่โตบ่มีให้โตจำไว้เด้อ จำไว้คำหนึ่ง บุญคุณต้องทดแทนถูกต้อง แต่ว่าคันคนมาเฮ็ดจั่งซี้กับบักหล้า อ้ายถาม อ้ายถามเด้อ คนมาเฮ็ดจั่งซี้กับบักหล้า บาทหนึ่งบักหล้าสิกล้าให้บ่ อ้ายถามอ้ายถามตรงตรง ตอบอ้ายแหน่ อืม ตอบอ้ายแหน่ อ้ายกำลังมีชื่อเสียง อ้ายเป็นนักแสดง อ้ายกำลัง อ่า มีงานมีนู่นมีงานมีการมา งานบางงานก็โดนผลกระทบ งานบางงานก็โดนผลกระทบ แค่อ้ายเป็นคนขายของบ่ งานบางงานที่เขาจ้างมาเขาก็ เขาก็บ่ได้แคนเซิลดอก อ้ายบอกเองว่าเออมัน มันมีดราม่ามาเด้อเอื้อยจั่งซั้นจั่งซี้ อ้ายก็เออบ่เป็นหยัง ก็เลยบ่ค่อยได้ออกงาน ก็มีผลกระทบเพราะว่าคำว่าชื่อเสียงเนาะ แฟนคลับเราก็เอาชื่อเสียงหากิน แต่ว่ามื้อนี้ มันกลายเป็นสองฝักสองฝ่าย ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคันให้อ้ายเอาเงินไปยื่นให้เขา อ้ายบ่ให้ อ้ายบ่ให้ เพราะหยัง เพราะหยังรู้บ่ สุดท้ายคันอ้ายยื่นเงินให้เขา เขาแฮ่งสิข่มอ้ายคัก เขาแฮ่งสิด่าอ้ายคัก เขาแฮ่งสิบอกว่า นั่นกูว่าแล้ว มันเป็นความจริง นั่นกูว่าแล้ว อืม อ้ายบ่ให้ แม่นยิงอ้ายให้ตายอ้ายก็บ่ให้ อ้ายบอกแม่อ้ายเลยว่า แมตช์นี้เรื่องราวเรื่องราวนี้อ้ายขอสู้ผู้เดียวบ่ต้องมีไผมายุ่งอ้ายขอสู้โตโตต่อโตผู้เดียวบ่ต้องมีไผมายุ่งลูกเต้าเหล่ากอทางแฟนอ้ายทางครอบครัวอ้ายบ่ต้องมีไผมายุ่งอ้ายขอสู้สู้เองผู้เดียวบ่ต้องมีไผมามายุ่งอืมแม่นอืมประเด็นสำคัญคือเอาง่ายๆอยากได้เงินอยากได้เงินประเด็นประเด็นเลยอะอยากได้เงินอืมมื้อมื้อเลี้ยงเขาเขาก็ยอมรับอยู่ว่าเออก็เลี้ยงก็เลี้ยงเขาก็ยอมรับมื้อที่ออกมาแฉเขาว่าเขาด่าเขาสารพัดว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ว่าเขาจั่งซี้จั่งซั้นสลึงหนึ่งอ้ายยังเสียดายอยู่เดี๋ยวนี้เป็นคืออ้ายบ่นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นจั่งซั้นล่ะสลึงหนึ่งอ้ายก็เสียดายด่าอ้ายคือหมูคือหมาตอนนี้อืมขนาดอ้ายบ่เว้าเลยสองมื้อบ่ค่อยเว้าบ่หยังอ้ายก็อันนี้ในความคิดเห็นเนาะอืมอืมสำหรับอ้ายคำว่าเงินนี่เงินกับหัวใจหัวใจมาก่อนเงินเพราะสุดท้ายอ้ายก็อ้ายก็เป็นคนที่บ่เคยมีมาก่อนเนาะแฟนคลับบ่เคยมีมาก่อนมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งใช้คำว่าชีวิตโอเคขึ้นชีวิตโอเคขึ้นละก็นั่นล่ะอืมแม่นบ่เว้าบ่เว้าบ่หยังแล้วก็นี่แหละก็ลางคนก็ถามถามไถ่อืมสิขึ้นเรือนแล้วเด้อสิไปสิไปนอนแล้วแฟนน่าจะตามแล้วฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล่าสาปแช่งเราบอกว่าสิเล่นของใส่เราสินู่นสินี่โอ๊ยแม่เอ้ยปลงซะสาปแช่งพี่ดิวสิเล่นของกูบ่ชนะมันกูสิเล่นของกูสิกูสิเฮ็ดของใส่มันกูสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ใส่มันป๊าดชีวิตมันต้องตกต่ำชีวิตคิดในใจว่าอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใดอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้แค่นั้นล่ะอืมบ่แม่นอ้ายแบบว่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเพิ่นเดะแฟนคลับในมุมของอ้ายในมุมของพี่ดิวอะบ่แม่นพี่ดิวไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเดะแต่คันคนที่คิดบ่ดีกับเราหนูสิไปให้หนูสิไปเว้าดีเพื่อให้เขาบอกฮักผมเด้อผมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างฮักผมเด้อจั่งซี้บ่ เอาละสรุปหัวข้อ เอ็ม ยู ที หัวข้อ เอ็ม ยู ที แต่ของกะยา <laughs> มันให้เงินมันก็บ่จบดอก มันก็ด่าพี่ดิวคือเก่าอะล่ะ อืม บ่ต้องเฮ็ดเนี่ยว้าใครส่งมาให้ ใครส่งอะไรมาให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่อะไรเนี่ย เอฟ จี เอ็ม Forget me not ขอบคุณครับ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ คนไร้ตัวตนแต่ส่งอะไรมาให้ดิวอ่ะ ขอบคุณนะครับ เจ็ดร้อยคน อืม ไห้ก็บ่จบดอกเอื้อย อืม ไห้ก็บ่จบ ไห้ก็บ่จบ ไห้ก็น้ำแสะน้ำเล็มเฮาจั่งซี้ล่ะ อืม อืม เพิ่นขอสามล้าน อืม เพิ่นขอสามล้าน เพิ่นขอสามล้าน ให้ก็บ่จบดอก ด่าดิวไปตะพืดตะพื้นหรอเนาะ <laughs> ด่าดิวคือจังไป คือจังไปอั่น ฉีดยาใส่ท้องแท้งให้เลา ให้เลาแท้งลูกหรือเปล่านี่ อืม ด่าดิวครับ คือด่า ด่าดิวกับด่า ลางเที่ยดิวโมโหดิวกับด่า <laughs> อาบน้ำไหม